ระหว่างที่ขายทั้งวัน
ราเมง ใช่ สตาร์ทบน อันนี้พอนั้นคนแล้วมันจะติดถ้วยไหม้นะลูกมันก็จะแบบแป้งมันจะเหนียว อ่ะรอรอแป๊บนึง ต้องระวังลองลองเลยนะคะ มันจะ ไม่พอ เขาไม่จะติดถ้วย โอ้ เฮ้ยนี่คือต้องไปตับก่อนป่ะ
เอาไปใส่โต๊ะ
เปลือก
It's like here, no, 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 no. Like this.
ของไทย
Hello?
เขาน่าจะอยากถ่ายผมมากกว่า We eat at six มาวาง อืม ดาราท่านหนึ่งนะ โลระวังร้อน
ไปแม่ เดี๋ยวไม่ทัน จะไปที่หลังก็ได้ไป ลูกก๋วยเตี๋ยวไม่ก็วันนั้นสั่งสองถุง